หลังทานอาหารเสร็จ ก็มีขนมหวานมาเสิร์ฟให้ท่านเมอร์ กับเจ๊ชีต้า แกะออกมาก็น่ากินและก็หอมมากนะคะ นี่ท่านเมอร์อยากกิน โอ้โหน้ำลาย น้ำลายย้อยเลยค่ะ อันนี้ล่ะคะ หิวยังคะ หิวแล้ว ว้าย ว้ายอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อันนี้ของพี่เมอร์ อ่ะ ของพี่ต้าเดี๋ยวแม่ฉีกให้ค่ะ ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน เดี๋ยวมันก็หกลูก จ้าแต่มันหก โอเค กินแล้วใช่ไหมเดี๋ยวโอเค อันนี้มาตอนไหนเนี่ย อันนี้มาตอนไหน ฮะ คือเหมิดไว้แท้ ปฏิโท กินนี่ขี้มากิน แล้วไวหวาแท้พี่เมอ ฮะ โอ้ย ตายตายตาย มันเหลือแต่ช้องแล้วล่ะ มันเหลือแต่ช้องแล้วเนี่ย โอ้ตายกินเก่งปะนี่เอาสิหาเงิน ให้กินได้หมดติ จังได๋สิหาเงินทันเนี่ยฮะจังได๋สิหาเงินทันมาให้ซื้อให้กินเนี่ยฮะ หืม วาย